ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน ในการนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอร เบ็ญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์ เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พลเอกดอกเตอร์วิชิตยาทิพย์ นายกสมาคมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษาเฝ้ารับเสด็จ ณ อาคารแบงคอกธนบุรีฮอลล์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
ค่ะปัทมาปานทองค่ะ พี่ที่เรียนคณะนิเทศศาสตร์ สาขานวัตกรรมและการสื่อสารค่ะ
ปริญญาตรี
ปริญญาตรีค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมนะคะ นางสาวกัญกนิษฐ์มั่งมีค่ะ จบคณะนิเทศศาสตร์ปริญญาโทค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอดวงพรแน่งน้อยนะคะ จบคณะศึกษาศาสตร์ค่ะสาขาบริหารการศึกษาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปูนนะคะ ทัศนียารัตนวงศ์ค่ะ จบปริญญาโทนะคะ คณะรัฐศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุธิรสศรีเพชร หรือว่าพิซซ่ามูวี่นะคะ จบนิเทศศาสตร์ค่ะ ปโทค่ะ
สวัสดีครับ ผมเล้งณัฐพลนินดอนหวายครับ จบนิเทศศาสตร์ปโทครับ
สวัสดีครับ สนุกเกอร์นะครับ สถาพรทิพย์จิตครับ จบนิเทศศาสตร์ครับ ระดับชั้นปโทครับ
อ๋อพี่ก็คือมันเป็นความเขาเรียกว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก เพราะว่าพี่จบอนุปริญญาตั้งแต่ปีสองสี่แล้วพี่สองสี่แล้วพี่ก็เก็บวุฒิบัตรไว้เพื่อจะเรียนต่อ แล้วก็อ่ะเข้าวงการงานเยอะไม่ได้เรียนอ่ะแต่งงานมีลูกไม่ได้เรียน พอลูกจบแล้วเราก็เลยมาสานฝันตัวเองด้วยการมาเรียนต่อให้จบ แล้วก็ได้ใส่เสื้อครุยนี่แหละค่ะ
สำหรับปูนนะคะปูนก็ขอขอบคุณนะคะมหาวิทยาลัยเพราะว่าการที่เราเป็นสื่อมวลชนนะคะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะเรียน ซึ่งทางสถาบันเองเนี่ยเราก็มีสถาบันทางไกลนะคะ คือเราสามารถเรียนเสาร์อาทิตย์ใช้เวลาว่างได้ ก็คือ จากการที่เราเป็นสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็มาทำงานตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้เรียนด้วย ซึ่งสาขาที่ปูนเรียนเนี่ยก็คือรัฐศาสตร์มันเป็นการเสริมสร้างการงานไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยมากๆเลยค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะ ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมากๆค่ะ อย่างหนูเนี่ยเรียนปโทนิเทศศาสตร์ ก็ถือว่าได้ใช้ศาสตร์วิชาความรู้ตรงส่วนนี้ค่ะ มาพัฒนาสื่อของตัวเองช่องของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจมากๆครับ ซึ่งผมขอเท้าความก่อนนะครับ คือผมเพิ่งรับปอตรีไปตอนต้นปีที่แล้วนะครับ คือผมจบมาได้สองปีปอตรีแต่ด้วยโควิดเพิ่งได้รับปริญญามาแล้วแล้วทีนี้คือ ปีนี้ก็ผมได้รับปริญญาสองใบทั้งปอตรีและปอโทก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมากๆนะครับ
รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางคณะนิเทศให้โอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะก็อันนี้ก็เป็นใบที่สองของการเรียนเหมือนกันจริงๆตอนแรกยังไม่มี plan ว่าจะเรียนต่อแต่ว่าต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสก็วันนี้ก็เลยได้จบพร้อมกับพี่ๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
สำหรับเอนะคะ เอก็เป็นอ่า อ่าจบมาจากศึกษาศาสตร์เนาะซึ่งอ่าบรรจุข้าราชการครูแล้วนะคะ แล้วก็ได้โอกาสดีๆจากอ่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ได้ศึกษาต่อปริญญาโทเพื่อ ไปเบิกทางจะไปเป็นผู้บริหารนะคะ ต่อไปต้องขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ครับสนสนุกนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณพี่ชายเฮกด้วยนะครับที่มอบโอกาสในการเรียนครั้งนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆที่จบจากที่นี่แล้วก็เป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับขอบคุณครับ
จริงๆก็แค่เราทำอะไรเราก็ตั้งใจทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ มันก็จะประ เขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมายได้อย่างที่เราหวังทำงานเราก็ตั้งใจทำงาน แล้วเราแบ่งเวลาที่เรามาเรียนเราก็ตั้งใจเรียนที่ว่าถ้าเรามีความตั้งใจแล้วอะไรก็ไม่เกินกำลังพวกเราค่ะ
ค่ะแบมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่กำลังเรียนอยู่ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะคือที่เนี่ยค่ะมีบุคลากรที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แล้วก็เพื่อนอย่างตัวแบมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษาผู้ใหญ่แบมคิดว่าเทคนิคที่ทำให้เราแบบเรียนได้สนุกแล้วก็เรียนได้จบก็คือการที่มีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาทางคณะหรืออาจารย์ได้เลยค่ะ
Audio Jungle.